แล้ววันนี้เราก็มาพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือเขยระยองท่าฉลาม อยู่หลังเซ็นทรัลเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่ต์หัวละแปดสิบเก้าบาท เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะกินได้ทั้งหมดกี่ชาม
จะหมูหรือจะจ่าติดตามชมครับ
เส้นเหนียวนุ่มรสชาติดี
สู้ครับสู้ครับ กะว่าจะกินสัก สิบชาม
ไปโอ้โหสุดยอดหมดไปแล้วครับหนึ่งชาม
อร่อย
ผมจะเป็นเดอะแบกของทีมเองในการกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ครั้งนี้ ตอนนี้รวมกันสิบชามแล้ว
มากกว่าจำนวนคือความอร่อย
รสชาติดีนะ แห้งเขาก็อร่อยเหมือนกัน
หมดแล้วจ้า
อิ่มมากอ่ะ ฝากไว้ก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือเขยระยองท่าฉลาม แล้วเดี๋ยวจะมาเอาคืน
เอ้า ร้านตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลระยอง มาตำกันได้ และอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วย เฟรนชิพ
บินอย่างหงส์ลงอย่างหมา โคตรอิ่ม